สวัสดีครับ หาเกมผีมาอีกแล้วเจอเกมนี้น่าสนใจดี เกมผีไอติม โอ้โหหน้าปกสวยอยู่ เกมผี Ice Scary Loading ได้เสียงผมไหมใช่ได้เสียงผมใช่ไหมครับ ได้ถ้าไม่ไม่ได้เสียงก็ไม่ขออภัย เออผมกดถูกไหม โอเค อืมอายุใช่ไหม ผมจะไม่บอกอายุตัวเอง สุ่มโอ้ย สามสิบเก้าไป normal hard เอา normal อืม โฆษณา ทนทานจริงครับ มั้งไม่รู้ เฮ้ย โอ้ดี อ๋อ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ ฉันต้องเป็นอีกรายหนึ่งแน่เลยเลย ฉันต้องค้นหาของแล้ว มีของอะไรไหม ฉันจะรีบ อืมมีเชือกนะ ตรงนี้เหรอใช่ คืออะไร ลงไม่ได้ อ๋อยิงได้ อืม เฮ้ย ทำหนังสือตกนั่นเหรอ ได้สีอะไร ใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็นใจเย็น เราเพื่อนกัน เราพวกกันว่า เห็นไหมล่ะ อุ้ยทุกคน ร่วมใจร่วมสู้ไปด้วยกัน เราจำสเกลก็ต้องโดนพร้อมกัน ว้าว ฉันรอดแล้วเนี่ย แอบก่อน ไม่ค่อยบอด ดีเลยแบบนี้ไม่ค่อย จะ โอ้ รีบไปเร็วๆสิ ไม่พูดมาละอ่ะ อืม ไปต่อ ออกมาแล้ว ไอศครีมฟัน อืม ทำไม เออ เล่นใหม่ไหม มาแล้วครับ เออ เราโดนไปด้วยเหรอ อืม โอ้โห มาแล้ว ให้กัดฉันอีกรอบหนึ่ง ไป โอ้มานะ game over โอ้ my god โอ้ โอ้โคตรนา เกมผีชั้นเลิศอะ ผมไม่ค่อยชอบด้วย มามา Ghost อ่ะเราแก้ Ghost ผี เราจะเป็นผีมันจะมองเราไม่เห็น ดีเลย ทดลองเล่นกัน <gasps> ครับ ครับ มาแล้ว ก็อดโหมด โอ้ต้องมานั่งเล่นใหม่ ข้ามคัตซีนได้ไหม เออ ได้ได้ได้ อยู่ตู้นี้ใช่ไหม อ่า สลับกัน แหลกจัด อืม อืม สรุปเลยนะ อืม ช่างกาดี ทำเพื่อนค้า ต้องไปไหน มันมองไม่เห็นเหรอ อืม บ้านเราใช่ไหม นี่ก็แล้ว อ่าอืม ไปแล้ว เฮ้ยเรารอด โอ้ ช่างน่ากลัว โซส What ไปไปไป โอ้ผมก็ชอบโฆษณาเดี๋ยวนี้เลย ยาว แล้วผมก็กระตุก เฮ้ย โป โป แฮก มาเร็วเกิน คือตอนนี้กระตุกมาก คานดีกว่า เกมนี้ถือของตกแล้วได้ยิน เอ้า เกิดอะไรขึ้น อันนี้คือโฆษณาใช่ไหม อ๋อ เข้าใจละ โฆษณามีแบบนี้ด้วย สวัสดีพวก ไม่เห็นแล้วมั้ง ทำอะไรได้อะ อ่านอังกฤษก็ไม่ออก เฮ้ย เดินมาบ่อยจัง เฮ้ยผมจะค้างอยู่ตรงนี้ไม่ได้ละ สิบนาทีละ โอ้โห โคตรนาบ่อยมาก อืม ท่านผู้ชม ครั้งนี้ ถ้าโฆษณาอีกรอบหนึ่งผมจะ เลิกทันที อ่ารอบสุดท้าย โอ้รอบหนึ่ง กระตุก มาแล้ว เห็นไหมครับอ้าย เร็ว แปลกๆนะ มันไม่มีตาหรือเปล่า อุ้ย เฮ้ยตื่นเลยจัง มองไม่เห็นเราหรือเปล่า ฮัลโหล เอ้า อ่า โฆษณาแล้วอ๋อ เดี๋ยวขอขอลอง อ่ะก่อนจบคลิปนะครับ เรามาลองกันว่ามันมองเห็นเราไหม มันไม่มอง มันมองไม่เห็นเรา ซึ่งเราก็จะเข้าไปในตัวมันเลย กล้าดีมันหายตัวไปแล้ว เฮ้ย มองไม่เห็นเราจริง เพื่อน เราเป็นเพื่อนกัน เราไม่กลัวนะ ก็ตกใจนายอยู่หลายรอบ อ่ะ รอบ รอบนึง นึงแล้วกัน มาแล้ว โอเค งั้นขอฝากไว้เท่านี้นะครับ บ๊ายบาย